podcast ตอนพิเศษ คิดบวกเป็นพิษ เมื่อการมองโลกในแง่ดีกลายเป็นกับดักทางใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ podcast ตอนพิเศษของเรา วันนี้เราจะชวนคุณคุยกันเรื่องที่ฟังดูแปลกแต่จริง นั่นคือคิดบวกเป็นพิษ หรือที่หลายคนเรียกว่า Toxic Positivity หลายครั้งที่เราได้ยินประโยคอย่าง อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่างน้อยก็ยังมีสิ่งดีๆ อยู่บ้างแหละ หรือต้องคิดบวกเข้าไว้ทุกอย่างจะดีเอง ฟังดูเหมือนให้กำลังใจใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมบางครั้งประโยคเหล่านี้กลับกลายเป็นดาบสองคม ที่ไปกดทับความรู้สึกจริง ๆ ของเราและคนรอบข้าง Toxic Positivity คืออะไร มันคือการพยายามมองโลกในแง่ดีตลอดเวลา จนปฏิเสธอารมณ์ด้านลบ เช่นความเศร้า ความกลัว ความผิดหวัง ทั้งๆที่ความรู้สึกเหล่านั้นก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ เพื่อนเรากำลังทุกข์ใจเรื่องงาน แต่เราบอกเขาว่า มองโลกในแง่ดีหน่อย ยังมีคนตกงานมากกว่านี้อีกนะ คำพูดแบบนี้ไม่ได้ช่วยเยียวยา แต่มันทำให้เขารู้สึกผิดที่รู้สึกแย่ เราควรทำยังไงแทน แทนที่จะรีบบอกให้เขาคิดบวก ลองอยู่กับเขาอย่างเข้าใจ บอกเขาว่า มันคงยากมากเลยนะตอนนี้ หรือเราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าอยากพูดอะไร และถ้าเป็นตัวเราเองที่กำลังทุกข์ ให้โอกาสตัวเองรู้สึกแย่ได้ การยอมรับว่าเราไม่โอเค คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง สรุปส่งท้าย การคิดบวกไม่ใช่สิ่งผิด แต่การบังคับให้คิดบวกจนไม่เหลือพื้นที่ให้ความรู้สึกอื่น ๆ นั่นแหละ คือพิษเงียบที่ทำร้ายใจเรา บางครั้งการยอมรับว่าฉันไม่โอเค ก็เป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่ง และนั่นอาจจะเป็นความคิดบวกที่แท้จริงที่สุดก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ฝากกดติดตาม แชร์ และส่งต่อให้ใครสักคนที่อาจต้องการได้ยินสิ่งดีๆ ในวันนี้